สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่ผู้สู่คนเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวตีบสาวอาร์ตทีมงานอินดี้เนาะพี่น้อง มื้อนี้เฮาสิไปบุญพี่น้อง ไปบุญบ้านหนองแห้งเนาะ ข้างๆ บ้านนี่ ไปอันนั้นเบิ่งน้ำเหลืองน้ำบงเนาะพี่น้อง รอบนี้หั้นไปเบิ่งซื่อๆ พี่น้อง บ่ได้เชียร์แล้ว
บ่มีเนาะ บ่มีคนพาไป
<laughs> รอบนี้บ่ได้เชียร์หน้าฮ้านเด้อพี่น้อง เพราะว่าบ่มีอันนั้น
สบายดีพี่น้อง สบายดี FC เนาะ มื้อนี้เฮาสิพากันไปบุญพี่น้อง บุญบ่ลอยอีกเด้เนาะ
บุญบ่ลอยนะ บ่ลอยนามสกุลสอดแจ้ง
มื้อนี้ไปสองคนเนาะ ทีมงานมีไผอยู่ พอคนบ่าวสุกก็ไปสะหวัน แต่พวกน้อยๆ ก็อยู่ปากเซเนาะ ยังแต่เฮาสองคนเนาะพี่
สิไปหาอ้ายเซนกับเอื้อยวันเด้อยู่
ไปหาถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ บุญก็เป็นงานที่แบบน้ำบงน้ำเหลืองเนาะ คนคือสิหลาย
แม่น บ้านเฮาไปเพิ่นอยากว่าเกือบเบิดบ้าน เพราะมันไกล มันอีบุตรบ่ฮะ เด้หยังอะ บ่แม่นนะมั้ง ไปพี่น้อง
พี่น้อง
เจอกันอยู่ พี่น้อง ตอนนี้เฮาฮอดงานบุญแล้วเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเลาะเบิ่งฮ้านขายเครื่องแม่สายป่านเนาะพี่น้อง
โอ้ย ติบ อย่าฝาก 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 คือสิเพียแฮงเนาะ
ว้าว พี่น้อง แม่สายป่านมาขายเครื่อง คือสิเพียแฮง โอ้ย คือสิเมื่อยแฮงเนาะ พ่อค้านี่เนาะ
สิ
ว่าถิ่มเมีย สิว่าถิ่มเมียขายเครื่องเนาะ ว้า พี่น้อง
เอาของจอกเลยวะ
ว้า แม่สายป่านมาขายน้ำเนาะ ขี่รถมาสองคน
ใครหรืออุดหนุนแม่สายป่าน
แก้ว 20,000 เด้อ
50 ก็ใช้ 50
เบิ่งแม่ซื้อไปนะพี่
บ้า น้ำแข็งใส
ยูทูบเบอร์ ทุกอย่างค่ะ
พี่น้องเอ้ย คักกะดีซื้อฮ้านด้วย
พี่น้องมาขายเนาะ
สายป่านมาอยู่บ่ เออ เพราะว่าเจ้าขายอยู่ไกลโพด บ่จัก
บ่อยากเข้าไปใกล้ๆ
บ่
ได้อยู่
โอ้ พยานบางทีเขาย่างบ่สุด คักเด้อ บ่ถือถ้วยนะคะ
มันเป็นสเต็ป
มันเป็นสเต็ป
แท้
คนบ้านเดียวกันแต่ว่า ເອີ ເບິ່ງເດີ ລົດເດີ ສາຍປ່ານຫັ້ນ. ເຂົາວ່າຢູ່ດອກ ມາບຸນງານນີ້ ທີມງານເຂົາບໍ່ຢູ່ພໍຄົນ. ເຂົາວ່າທີມງານກໍຊິບໍ່ມີໃຜມານຳ ມາຊ່ວຍເຮົາໜ້ອຍໆນີ້.
ບໍ່ມີຫຍັງເລີຍ 9 ໂມງພຸ້ນ.
ຫວາ?
ຄົນໄທໄປເສຍ
ຢູ່ໃນແກ້ງຄໍກໍໄປເຕັ້ນນະບໍ່?
ພາໄປເຕັ້ນ.
ແມ່ຄ້າເນາະ ຫານອນນະ.
ເອີຍ ເອົາມາ ເອົາມາ ເອົາ ຂໍສຽງຕົບມືຕ້ອນຮັບບັນຍາກາດ
ເອົາບໍ່ມາໄປແຈກ
ບໍ່ເໝາະ ບໍ່ດັງກະແຈກໄດ້ເນາະ.
ເມົາໄດ້ບໍ່ ໃນເຂດໂທລະສັບເຂົາເມົາໄດ້ບໍ່?
ມີພັນດຽວນີ້ນະ.
ມີພັນດຽວຫວາ?
ມີພັນດຽວ ໝົດໂຕ ໝົດໂຕກໍມີພັນດຽວນີ້ແຫຼະ. ມາ ໜ້າກິນອີ່ຫຼີເນາະ. ອູ້ ນ້ຳເຊື່ອມ.
ສີດຳຫຼືສີແດງ? ເອີ ສອງສີ ສອງສີມັນບໍ່ແຊບປານໃດ.
ເອີ ມັນຊິປົນກັນ.
ຕາໃຫຍ່ ຕາໃຫຍ່ ຄົນຕາໃຫຍ່ເດ້.
ເອີ ພີ່ນ້ອງ ເດັກນ້ອຍເຂົາໄປໂດດອັນສະໄລເດີ. ໂອ້ ພັນມືອະ ພໍ່ເຖົ້າ ພໍ່ເຖົ້າໃສ່ມັນ. ອີປານມາເຂົາບໍ່ກ້າເມືອເນາະ.
ເອີ ຈັ່ງໃດແມ່ໃຫຍ່ມານຳດັງ.
ຈັ່ງໃດແມ່ໃຫຍ່ມາ ບໍ່ເມືອແຫຼະ.
ພີ່
20,000 ພີ່ນ້ອງ ອັນນີ້ຫາ
ພິເສດ ພິເສດ.
ຖືຫົວລູກຂ້ອຍ.
ພິເສດ 50,000 ກີບ.
ໂອ້ ພິເສດ ແຊບບໍ່?
ຄົນບ້ານດຽວກັນບໍ່?
ໃນນາມຢູທູບເບີຄືກັນ.
ຂອງອັນນີ້ພີ່ນ້ອງ ແລ້ວກໍວ່າ
ກິນບໍ່ໄດ້ກໍເປັນບາດ.
ຄືກັນ ແພງແຕ່ວ່າ
ພີ່ນ້ອງ ໄປໄໝ ໄປເດັດສະອາດ ເດັດກໍໄດ້ໜ້ອຍນີ້
ນັ່ງຍາກ ອັນຊົງຫົວ
ເສຍລະກໍໄດ້ເດີ.
ນີ້ນະ ຈັກຊິຂາດ.
ເອີ ໄປນັ່ງ
ມັນຄືບໍ່ງາມແທ້
ພີ່ນ້ອງ ກໍຊິມາລອງໝາກອີເຕົາ ເດັດກໍເລັກນ້ອຍ ຕຽມ ບໍ່ມີບໍ່ມີ.
ໂອ້ຍ.
ໂອ້ຍ. ຂ มันเตียบค่ะมันยังหลายๆ
เอาข้าวมาข้าวเอารถเที่ยวหวานเนาะ
เออ ถือกินซ้ำ
ไฮโลเนาะอยู่เมืองไทย
ไฮโล
เอาข้าวลายมากาเด้อ เอาบักซี่บักเดียว
สาวตีบสิมันอยู่ว่าเบิ่งกันพี่น้อง
โอ้ยเด็ดเด็ดมันยังกับซี่ตัวมาหา
เออปังไว้
ไหนมาคืนนี่เนาะ
ไล่อยู่บ่ล่ะจะได้ไล่อยู่บ่
แค่มันเบิดบัดเดียวเนาะ สองคนเนาะ ได้เปิดได้
อ้าวตีบไล่ มาดิเนี่ย
โอ้อะไรวะหา
เอาวะเตียว
เอา
ลองเตียว
ข้าวก็ที่หลังเลยน้องน้ำแดง เอาข้าวบักซ้ายบักซี่เด้อแล้วก็บัก อะไรพ่อ
มาเบิ่งว่าสาวตีบสิมันบ่เนาะพี่น้อง
นั่น ไปบักร้องอีกแล้ว ทำอะไรก็ตอนนั้นนะเว้ย
วิธีหาเงินเลยจริงจังขนาด
หาเงินขอลงมุก
ถือกินเดี๋ยวใส่บักซี่ค่ะใส่บักซี่ค่ะก็บักสาม
หาเนาะ
เออ
เอามาหา มันสิว่าแต่ละเนี่ย
เออเล่นเบิดแล้วก็ไปอยู่
เปิดเปิดเปิด
โอ้ยชอบเขาพัด
สบายดี
มาได้มาเตียบ
เออเดี๋ยวไปค่ะ
อ้าให้บอกกูบอกมึง คนหมาน นั่น เจ็บ บักสามข้ามบักห้า เจ็บ เอาบักสามข้ามบักห้า เด้ เด้ ห้ากับสาม
บักสามสิ
เออ
อ้าว แล้วนี่ได้อยู่
โอ้ จริงจังขนาดนั้นนะสาว ไป ไป ได้เท่าไหร่อ่ะ ได้ 4,000
ว่าแล้วเพิ่นแต่ นี่ๆ ไป ไป ไป
ได้ 4,000 เนาะพี่น้อง
พี่น้อง มาบุญแต่ละปางเนาะ ต้องได้ซอยละปุ้งเป่าเนาะพี่น้อง
เล็กน้ำดิ โอ้ย
เขาได้ที่ของมันว่างๆ ที่โดนแบบ เอาแบบ
เออ
เว้นนะ เว้นนะ มานี่แหละพี่น้องเอ้ย
เยอะเลยสิเด่น เออ เริ่มแตกขึ้นเกลือวัด อ่ะ ถือได้มันน้อยมาก พี่น้องเอ้ย ประมาณสามมาบุญปางนี่ แต่ละปีก็จะประมาณมาเนาะ อ้าย มาไหนเด้อ สัตว์ เป็นน้ำมือยุ่มประมาณคือบ่ได้อ่ะ ทำไมพ่อแล้ว เหยียบขาดกลาง ไปพี่น้อง เดี๋ยวเราสิพาพี่น้องไปย่างเลาะเบิ่งลำวงเนาะ อ้าว บ่ติดลิขสิทธิ์บ่ บ่ติดลิขสิทธิ์บ่
บ่ติดดอก
พาพี่น้องมาเลาะเบิ่งงานบุญอีกแล้วพี่น้อง โอ้ ຮ້ານຂາຍເສື້ອຜ້າ ຮ້ານຂາຍເຄື່ອງຫຼາຍເນາະງານນີ້. ຄືບໍ່ເຫັນອັນແມ່ນ້ອງອັນ ແມ່ນ້ອງອັນມາ.
ລາວບໍ່ໄດ້ມາບໍ່ຈັກ.
ເອີ ປົກກະຕິລາວຊິມາ. ໄປ ດຽວພາພີ່ນ້ອງມາເບິ່ງລຳວົງເນາະ. ຄົນກະຊິຫຼາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄປພີ່ນ້ອງ ດຽວຊິພາພີ່ນ້ອງໄປເບິ່ງລຳເລື່ອງເນາະ. ໝໍລຳຫັ້ນແຫຼະ ເວົ້າແລ້ວກະ ຄົນຫຼາຍໆ ພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ອັນນັ້ນຄືໝໍລຳເລື່ອງເນາະ.
ຝາກຊື່ຝາກສຽງຂອງ
ດີແຕ່ວ່າ
ໄວ້ໃນອ້ອມຈິດອ້ອມໃຈຂອງ
ສາວບ້ານສະໂອນາຕາ.
ຝາກຕໍ່ໃຫ້
ພໍ່ບ່າວສຸກພີ່ນ້ອງຢູ່ໜ້າຮ້ານພຸ້ນ. ບ້ານເຮົາເດ້. ມາບຸນເດີພີ່ນ້ອງ. ມາ ຂາຍດີ ຂາຍດີ ຂາຍດີ. ແມ່ຄ້າຫັ້ນ ແມ່ຄ້າປວດແຂນໜ້ອ ຍ້ອນຊັ້ນນຸ່ງ. ປ້າ ວ່າປີມາບຸນມາສິນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຈະວັງແຕ່ທີ່ຊື້ຮ້ານອາຫານຢູທູບເບີຫັ້ນ. ແມ່ນວ່າ ໄປເບິ່ງພໍ່ເຖົ້າສາຍປານແດ່ຫັ້ນ. ສາວບໍ່ປີເພິ່ນປັງເດ້ ລະກໍລະມຶງ ພໍ່ຄ້າຫຼອດວ່າເຫຼືອຊິຖິ້ມເມຍແລ້ວພໍ່ຄ້ານີ້. ເມຍໄປເສຍອາຫານ ພໍ່ຄ້າຊິຖິ້ມເມຍໄປເສຍອາຫານບໍ່ນີ້. ຕັ້ງໃຫ້ເສຍເຕັດ ແລ້ວມາແລ້ວຊິຖິ້ມເມຍແລ້ວຊິໄປເສຍອາຫານນຳຂ້ອຍ. ທາງພໍ່ເຖົ້າກໍເຊຍຢູ່ພຸ້ນ ເຊຍໜ້າເຊຍຫຼັງຢູ່. ແລ້ວໄປເຊຍໜ້າຮ້ານຢູ່ພຸ້ນ. ໄດ້ເມຍແລ້ວເປັນພໍ່ຄ້າເດີ. ຂາຍດີຢູ່ຫວາ? ຊື້ຊ່ອຍແລ້ວໄດ້ຕຽມ
ໂອ້ຍ ແມ່ 5,000
ຊື້ໄຂ່ຫາໄວ້ໄຂ່ໝູໄວ້ຫາ. ເອົາໄຂ່ໝູບໍ່? ຂາຍດີບໍ່ປານ? ເຈົ້າໄຂ່
ເອັນເດີ
ໄມ້ເທົ່າໃດ?
ໄຂ່ໄດ້ໜ່ວຍຈັ່ງໃດ?
ໜ່ວຍ 4,000.
ພໍໄດ້ຂາຍຢູ່ບໍ່ປານ? ພໍໄດ້ຂາຍຢູ່ບໍ່?
ປ້າ ເຂົາວ່າອຸດໜູນໝູ່
ໂອ້ຍ ສາລາຈະເປັນງາມຢູ່
ເທົ່າໃດນີ້ລວມເບິດນີ້? 10,000 ບໍ່? ໂອ້ຍ ຄົນກັນເອງ 10,000 ເນາະ.
ລຳວົງມາຊື້ປີ້ງເອັນເດີ.
ໄດ້ບໍ່? ໄດ້ບໍ່? ບໍ່ໄດ້ໄປເລີຍຫຼືວ່າວັນນີ້? ໄປຢູ່ບ້ານຖາວອນບໍ່? ຍັງຊິໄປຢູ່.
ຂາຍຂອງໃສ່ອີແມ່ກ່ອນ.
ໃຫ້ມັນອັນນັ້ນ ໃຫ້ມັນຫຼໍ່ສ່ຳໄວລຸ້ນເນາະ.
ເປັນໝູ່ເດັກນ້ອຍຢູ່ຫວາ? ເຂົາບໍ່ໄດ້ຈື່ແລ້ວນີ້.
มาพอปีใหม่พี่น้อง มาพอกันอีกแล้ว
สบายดีพี่น้องแจ้งอยู่หรอ
ไม่แจ้งอยู่ว่าคนเออเบื้องนี้เบื้องนี้เออแจ้ง
เปิดแฟน ทีมงาน YouTube มารอถ่ายคลิปหน่อยนี้เนาะรอถ่ายคลิปพี่น้อง แต่ว่าเขาบ่ได้มาบุญเทิงค่ะนะเลยแบบมารอถ่ายคลิป
ไม่สิบ่ได้ยินหยัง แต่สิติดลิขสิทธิ์เนาะติดอยู่บ่
นี่เป็นบางเพลง
ไปว่าไปหาซื้อหยังไปนั่งกินข้าวไอ้เส้นไป หนีย่างไปทางนี้
ปันก็
ไปพี่น้องสายสิมาถามราคาเบียร์
มาฮอดจอดถึงเฮียชื่นได้ทางในเด้อเอ้ผู้สาวเพิ่นมาฮอดแบบนี้
น้ำบองฮักเป็นน้ำบองอะไรเนาะน้ำบองนมสารวัตร
โต๊ะทั้งหน้า ยกเด้อผู้สาวเด้อผู้สาวเสื้อดำเอ้ย ปิดหลังใส่
ไฟแสงสีขนาด
หัน ใส่คือปิ้งป่านะเจ้า ปิดหน้ามาหากันเด้อเห็นว่ากันไหน
ล่างเท่าไหร่ฮะ
นะมีแฟนแล้วบ่
ล่าง 50โอ้
ยัง ยังได้จองให้มือกองเด้อ <laughs> นั่นไข่แดงจะสิไข่แดง
เบียร์ล่างละ 1,000 บาท
จังได้เสื้อขาวบ่ปวดแข้งปวดขาบ่ละ ถ้าปวดแข้งปวดขาคุณได้ติดต่อทางเบาติงมาได้
คนกะลายอยู่เนาะ
เป็นโต๊ะเป็นตังเป็นว่าโอ้ยสบายสบายโลดสำหรับผู้สาว บ้าน ดอกกระเจียว
โอ้คำเสียงอ่ะ
ฝนตกลงมาปล่อยปล่อยเดือนสามคอยย้อยหำดอกพวงคิดฮอดผู้สาวเคยควงไปอยู่เมืองหลวงตั้งแต่ปลายปีก่อนเคยเก็บดอกกระเจียวด้วยกันฝนโปรยปีนั้นอยู่ที่หัวนาดอนดอกกระเจียวเขียวแดงอ่อนสอนเอาดอกอ่อนๆมาลวกกินกับฝน ซา เฮ้ย ขอบใจขอบใจขอบใจอยู่ดีมีแห้ง
ไปโมไปแม่กี่ลงไปใส่ลาน้องโอนนี่ไปโมโอนไปแม่กี่ลงไปใส่ลาน้องโอนเลยไปโมโอนไปโมสุโยเลยสู่ผู้รวยน้ำมือซอยก็ยกไปมาหาเรียกว่าน้องก็จะเข้าเคยเที่ยวดอกกระเจียวไปแล้วหาเจ้าสีแดงสีขาวบ่ค่อยเจ้ามาเที่ยวยับไปเที่ยวไปเที่ยวตัวบ่ค่อยเจ้าบ่
เปลี่ยนกลางแล้วเรื่องทางที่เคยเที่ยวโอ้แม่ดอกกระเจียวมาเหลียวคืนบ้านเก่าคนตกเลยย้อยไอ้นางน้ำตาสมเศร้าดอกกระเจียวสีขาวเจ้าเคยฝากอ้ายยามแลงเฮ้ยอย่าอ้อ
ไปท่าแป้งตั้งแต่ส่งผมเลยมาผมมาซอยไปท่าแป้งตั้งแต่ส่งผมเลยมาผมมาซอย
เรื่องมาเรื่องมาโตเรื่องมาสวงน้ำมันถอดเมืองใจ อาย
กันแล้วไม่นานที่เคยเที่ยว
โอ้แม่ดอกกระเจียวหลวงคืนบ้า
ພິເສດໃຫ້ທ່ານກັບຄອບຄົວກັນແລ້ວກັນເດີ.
ຂໍເອົາເມຍມາເລີຍ.
ຜູ້ໃດເອົາເມຍມາ ຜູ້ໃດເອົາເມຍມາ.
ເອົາເຍອະໄປ.